หลายๆคนมีคำถามว่า เอ๊ะ ตรงกลุ่มเป้าหมายเราจะเซตยังไง มันต่างกันยังไงนะฮะ ตรง ตรงกำจัดวงแคบนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เราต้องเลือกวัตถุประสงค์ก่อน เราก็เลือกแบบข้อความใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนะฮะ ตรงอื่นผมจะไม่สอนนะครับ ผมจะไปโฟกัสแค่ตรง ตรงนี้ครับ เวลาเราเซตตัวที่เขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายนะฮะอินเทอร์เน็ตช้านิดนึงนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกัน มันจะแตกต่างกันตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ความแตกต่าง ตรง ตรงนี้นะฮะ ถามว่าหลายๆคนถามว่า เอ๊ะ มันต่างกันยังไงเวลาเราใส่ เราใส่กลุ่มเป้าหมาย สมมุติเราใส่คำว่าครูนะผมยกตัวอย่างนะ ครู เราเลือกครูแล้ว ทีนี้เนี่ย เวลาเราใส่ครู แล้วก็อะไรอีก ช็อป ช้อปปิ้ง สมมติ สมมติ เราใส่ตรงเนี้ยนะฮะ ผมจะอธิบายว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันจะวิ่งไปหาคนที่เป็นครู หรือช้อปปิ้ง หรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราอยากจะแบบให้มันวิ่งไปที่ครู และครูที่ต้องการช้อปปิ้ง ให้เรามาตรงนี้นะครับ ต่างกันนะ เราใส่ตรงนี้ธรรมดา แล้วเรามาตรงนี้จำกัดกลุ่มเป้าหมายแคบลง สมมติเราใส่คำว่าครูครับ เหมือนกัน เหมือนเดิมนะฮะ ครูช้อปปิ้ง ตรงนี้แหละครับ ความแตกต่างระหว่างว่าถ้าเราใส่แค่ตรงนี้นะฮะ โฆษณาเรามันจะวิ่งไปที่ครูหรือช้อปปิ้ง หรืออะอะไรอีก ออนไลน์ แต่อันนี้ แต่ถ้าเรากำจัดวงแคบนะฮะ เรามาใส่ตรงนี้ ออนไลน์ ก็คือ ad โฆษณาเราเนี่ย มันจะถูกวิ่งไปแค่ครูช้อปปิ้งออนไลน์ ก็หมายถึงว่าวิ่งไปที่คุณครูที่ต้องการช้อปปิ้งและช้อปปิ้งผ่านโลกออนไลน์ อันนี้คือหรือจะวิ่งสุ่มไปที่คุณครู จะวิ่งสุ่มไปที่คนมีเป้าหมายช้อปปิ้ง จะวิ่งสุ่มไปที่ออนไลน์ แต่อันนี้จะคือเฉพาะคุณครูและคุณครูที่ช้อปปิ้งและออนไลน์ ความความแตกต่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ลองไปฝึกเซตกันดู ยังไงวันนี้สวัสดีครับ